บาดนี้ค้ำคูณนำกันซะ จ้า เอาใส่ถุงเสื้อ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ มา มา ย้อยย้อย ห้ามเหยียบเด้อ หม่องนี้อย่าไป สาธุ หม่องเงินไหลกอง หม่องทองไหลเข้า 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ เงินไหลกอง ทองไหลเข้า หม่องอยู่ซุ่ม หม่องนี้เป็นหม่องแม่ธรณีรักษาไว้แล้ว อันใดก็บ่อึดบ่อยาก มีแต่เงินแต่ทองเด้อมื้อนี้ หาบเงินหาบทองล้วนๆ เลย สิ่งของเสียงใส่บริวารขนมา บ่ให้อึดบ่ให้อยาก อันใดก็ครบสมบูรณ์ มีถูกต้อง ครบสมบูรณ์ มีแต่ของค้ำของคูณ มีแต่มีกับมี มีแต่ได้กับได้ นี่แหละเป็นมื้อโชคที่เขาว่า โอ้ มีสิ่งมีของ มีเงินมีทอง ของใช้ของสอยครบสู่แนว ได้มีแต่ของค้ำของคูณมามื้อนี้ มาอยู่หม่องค้ำหม่องคูณ หม่องอยู่ซุ่มกินเย็น โอ้ เบิ่ง โอ้ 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 ค้ำคูณหนุนขึ้น
เสียงหยังปึ้ง
อากาศดีเด้อ
เออ
สีใสสว่าง ฮูสีฮูเนี่ย พากันเทิงหาบดอนค้อนกะตา มีเทิงสากเสื่อหมอนมุ้งสู่แนว เดี๋ยวเบิ่งคือพากันย่างรอบรอบกันไปหลายรอบ ส่วนประกอบหมู่เจ้ามาแท้อันใดย่าแม่เอ้ย
เนาะ เนาะ
ครับ
เออ ถามทางเรื่องบรรณาการโอ้ ผู้ข้ามาตั้งแต่ อธิบายเรื่องคำถามของย่าพอก็แล้ว ผู้ข้ามาตั้งแต่เมืองหมัน เมืองคำพอง แดนอบอุ่น
โอ้
เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ อดีตกาลก่อนกี้บ่มีแล้วที่ทุกข์จน
โอ้
เพิ่นก็ทราบว่าคนทางนี้มีการขึ้นบ้านใหม่ เกิดมีความเลื่อมใสอยากมาค้ำคูณให้ลูกเต้าอยากเซายากพักเย็น
โอ้
ของจำเป็นหามาให้แนวใดๆ บ่เกินขาด อย่าประหลาดหลักลาวมาคูณค้ำให้มั่งมีพู้นแล้ว จักซื่อเฮียนบ่ติ บ่มีปัญหาตัว
เออ
โอ้ เพิ่นสิอ่านซื่อเฮียนให้ฟังเด้อ
อ้าว
เออ อันเสาก็ชื่อว่าท้าวคำมั่น บันไดชื่อว่าท้าวบุญคง หางตรงก็ชื่อว่าองอาจ
โอ้
แก้กาดชื่อว่านางบุญเย็น
นั่น
ฝาเส้นชื่อว่านางสัตย์ซื่อ
โอ้
ดั้งสนัวคือชื่อว่าท้าวคำแสงเจระแนงชื่อท้าวอาละไม
โอ้
กกไก่ชื่อว่าท้าวบุญโฮม
โอ้
บ้านลมชื่อว่าท้าวบุญหนา หลังคาชื่อว่าท้าวปกป้อง ปกที่แล้วกองย่องชื่อว่าท้าวบุญมั่นขวัญยืน
โอ้
นอนกลางคืนก็ฝันดีมีสุข นอนกลางเว็นก็บ่ทุกข์บ่โศก บ่มีโรคภัยมาเบียดเบียน
นี่
นี่แหละเฮียนพระอินทร์ตกแต่ง เฮียนพญาแถนแต่งแบ่งมาให้เป็นมูล ครอบครัวใดได้ขึ้นอยู่แล้ว ค้ำคูณมูลมา งัวควายอ่างเต็มถุง ข้าวเปียกพูนเต็มเล้า
โอ้
เลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุ่มกินเย็น
โอ้
บาปก็บ่เห็น เข็ญก็บ่ใกล้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่มีกับมี นี่แหละเฮียนเศรษฐี เงินทองเก้ากระปุ้มอยู่ซุ่มกินเย็น ครอบครัวใดได้อยู่แล้ว บ่มีแล้วที่ทุกข์จน บ่ผิดกันจักเทื่อ
โอ้ คักแล้วล่ะฮั่นนี่ อันใดก็หูจักทวนที่ไปเบิดหูจักสู่อันสู่แนวคันได้จังสี่หูจักจังสี่มันก็มีแต่ห่างกับมีท่อนแล้วว่ามีหยังไปขัดไปขืนแล้วกสิเชิญท่านขึ้นมาท่อนละบานนี่กสิเชิญท่านขึ้นเมื่อห้องห้องหลวงผาศาสตร์นั่นแล้วเชิญถวายนำห่อนเศร้ายังให้พักเย็น
พากันละว่าเสียกันจะเสีย
มีทั้งอาหารพร้อมของกินอันประเสริฐเกิดอยู่ในแห่งห้องห้องกวกพอบยากนี่แล้วมีทั้งสุราเหล่ากินเมาและห้องโฮกินละโฮปีห้องทั้งซ้ำเสกงั้นนี่แล้วสิได้เชิญขึ้นบ้านแต่ว่าก่อนสิเชิญขึ้นยี่หลีกะอยากมีของแลกของเปลี่ยนจักหน่อยก็จึงสิให้แม่เขา
ก่อนสิขึ้นนี้นี่ก็ถือว่าขอขึ้นบันไดก่อน
โอ้สิขอขึ้นเฮียนก่อน
ขอขึ้นบันไดก่อน
จังสิอันให้แท้เนาะเอาเพิ่นผู้มีสกุลเพิ่นมาจากตระกูลผู้ดีเอาขอขึ้นบ้าน
สาธุ เจ้าผู้ไว้ใจแก้วให้ขอทองเที่ยวถึงอย่าได้มีกำเล่นบัดห้าจีนสู้เจ้า เหยียบขันหนึ่งเงินหมื่นแลนมาห้อง
โอ
เหยียบ้ขันสองเงินแสนแลนมาเข่า เหยียบขันสามสามมาเต่าแลนมาห้อง
โอ
เหยียบขั้นสี่ท่าสีท่าสายแลนมาซอย
เฮ
เหยียบขั้นห้าเจ็ดช่วยไข่เฮียนนี่บ่มี
ย นี่ล่ะบ่อยากให้มีดอก
เหยียบขันหกได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกดเหยียบขันเจ็ดได้เป็นคนได้พ้นโทษพันละหน้า
นั่น ครับ
เหยียบขันแปดได้เป็นพญาหัวหน้าโม
โอ
เหยียบขั้นเก้าเงินข้ามเขาหมื่น แสนสองแสน
โอ้ นี่ล่ะ
เหยียบขันสิบของก็แม่นได้ไผเอานี้ได้เหยียบขันที่เอ็ดคนที่ให้ได้มาเพิงสมภารเจ้าเด้อ้
โอ
มานี่กันให้สวัสดีลนบุญคุณหนุนทรงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นให้ห่างนี่
นี่ล่ะ
ให้ได้เป็นเศรษฐีห่างนี่ดีดัง
โอ
มื้อ้นี้เป็นมือสันวันดีลืองามย่ามดีเงินไหลน่องท่องไหลมาสู้กับบ้านเงินล้านแกนถง
โอ้ ไทยโย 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 เอาของแหลกของเปลี่ยนของคำของคูณทั้งนั้นนี่บ่ โอ้เราไปไกลมากพะนะเพิ่นว่านี่ละสิบ้านซาหาบ้านลือมีแต่ของคำของคูณมีแต่ดีกับดีมีแต่ได้กับได้อันใดก็ว่าโชคเข้าบ้านเงินล้านให้แกนถงพะนะให้มีล้านทุกคนทุกคนเอาเชิญขึ้นได้เลยกันหน่อย
ขอบคุณขอบคุณ
ทิศน้ำมนต์ใจได้ลูก อันนี้แม่นเงิน เป็นเงินนะนี่ นี่แม่นเงิน มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง อันนี้แม่นก้อนเส้าของโศกของเศร้า สิว่าเงินก็บ่แม่น สิว่าทองก็บ่แม่น ของโศกของเศร้าเอาไปถิ่มเลย อย่าเอาเข้ามาเฮือนนี่ ให้มีแต่เงินทองซะ เงินทองเด้อ อาหารการกินครบสุแนวแล้ว ญาติพี่น้องมาครบแล้ว ไปทำพิธีเด้อ ตอกแล้ว เสาขั้นที่หนึ่งเงินหมื่นแล่นมาฮอม ตอกขั้นที่สองเงินแสนแล่นเข้ามามือ นี่ล่ะเฮือนอยู่สุขกินเย็น เงินไหลกองทองไหลเข้า มื้อนี้ถือว่าเป็นโชคเข้าบ้าน เงินล้านให้แก่นถง สาธุ เรียนเจ้าภาพ จุดเทียน จุดเทียนชัย จุดเทียนเลย
ติดบ่
แม่น สิเปิดแอร์
มันสิเย็นทันบ่ ผมว่าลมดีกว่าเด้
กราบ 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 ถือขันดอกไม้ ถือขันดอกไม้ วางกันเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตัง
พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
สุปะฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แห้งปิดแห้งเอา
สัคเค กาเม จะ รูเป สิริขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา
ไม่เย็น ร้อนเหมือนเดิม
ข้าพเจ้าขอประกาศอัญเชิญไท้เทวราชสุราฤทธิ์
ตนไม่ทันหรอก ต้องเปิด
อยู่ในอมรเมรุแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องสองชั้นสักคาลัย เทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดช เป็นจอมเทพอันควร มาสดับกับฟังพระสัทธรรมพร้อมกัน มาเป็นสักขีพยานประทานพรให้เจ้าภาพและคณาญาติที่มาร่วมพิธี จงมีแต่ความสุขสถาพร ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย มีอายุมั่นขวัญยืน ทุกตนทุกท่านก็ข้าเทอญ มาแล้ว
มันเมื่อยล้าหลาย แต่ว่าอย่าลักเอาอันนี้เพิ่นเด้อค่ะ ของหมั่นของค้ำของคูณเพิ่นหลายหลาย เพิ่นแน่นอนเฝ้าแม่ค่ะพี่น้อง จังได๋ก็เฮาเบิ่งซอยเพิ่นซะก่อนเนาะ ซ้ำเพิ่นตื่นค่ะ ขออนุญาตพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ พอพาไปตื่นกับไปเนาะค่ะ เอาขอไก่แน่ ขอไก่แน่
ไม่รู้กันนะ
โอ้ ฝันดีเด้อ มาอยู่นี่มื้อนี้ ฝันดี ฝันต่าง ฝัน โอ้ย ฝันเป็นจังซี่แหม ผู้ข้าฝัน ฝันยาวคักอยู่ ฝันสิ่งดีๆ งามๆ หลายแนว ฝันว่าจังซี่พะนะ ฝันว่ามีช้างแก้วงามงตัวอย่างงามเลย เดินโงบโงบเข้ามาในนี่ มาถามหาเจ้าของเฮือน ไสไผเป็นเจ้าของเฮือนว่าซั่น อยากมาค้ำมาคูณ อยากมาทำให้อยู่สุขกินเย็นพะนะ ในขณะนั้นกำลังสิแล่นออกไปบอกเพิ่นว่า อันฉันเป็นเจ้าของบ้าน บัดมองไปแล้วเห็นแสงแก้วสุกสว่างสดใส มองลังเข้ามานี่พะนะ สิเป็นแสงอันใดสุกใส เข้ามาในเคหสถาน แจ้งฮุ่งไปเบิด ฉันก็ตกใจว่าสิตอบว่าช้างมาจั่งใด แสงมาจั่งใดจึงลังเข้ามานี่ เหลียวไปแล้วเห็นคนยืน หลังนี้ให้ในหั่น นี่เงินให้แล้ว บ้านเฮียนหลังนี้มันเป็นเฮียนที่สร้างเป็นจำนวนมาก เป็นเงินเป็นล้านพุ้นล่ะ พ่อสิมอบให้ มันมีคนมาถามซื้อพ่ออยู่สองคน บางพ่อมา พ่อมาเลี้ยวรถเข้ามานี่ มาถามซื้อ เจ้าสิไปหยัง ฉันสิไปขึ้นเฮียนใหม่ฉัน ฉันว่าจั่งซี้ โอ้ย ให้ข้อยซื้อแหน่เปียงพะนะ เจ้ามาแต่ไสคือสิได้มาถามซื้อเฮียน ฉันก็เบิ่งหน้าอยู่ ข้อยมาแต่ไปเล่นพุ้นแหล้ว ไปทางพุ้นก็ไปหาเล่นมาพะนะ โอ้ย ไปหาเล่นโบกเล่นไพ่บ่ ฉันว่าจั่งซี้ แม่นพะนะ โอ้ย เล่นโบกเล่นไพ่ เล่นไก่ไฮโล เฮียนนี่ฉันบ่ขายให้ ฉันบ่รับคนแบบนี้ คนที่มาอยู่เฮียนหลังนี้ต้องเป็นคนดี มีคุณธรรม คนเป็นตารักษาสมบัติได้ ฉันจั่งสิให้ เจ้าหนีหนี ข้อยบ่ขายดอก พอฉันมาบัดมีผู้หนึ่งย่างเวอเวอมา มาสิมาซื้ออีก ฉันก็ถามว่ามาแต่ไส ข้อยก็ไปตามประสาข้อยพะนะ โอ้ย เจ้าไปซะ เจ้าบ่มีหัวนอนปลายตีน เจ้าบ่ฮู้จักที่หลับขับที่นอน เจ้าสิมาไปเร่ร่อนแบบนี้ สิมารักษาเฮียนข้อยบ่ได้ ข้อยบ่ได้ ข้อยบ่เอา ผู้ที่สองข้อยก็บ่ขาย ผู้ที่สามข้อยเหลียวเบิ่งหน้าว่าหั่นมันเป็นผู้ใดห่อเงิน เป็นผู้งามสมพานเพ่งเกิงอินฟ้ายฟ้า ชื่อว่ากัลยาแก้วพิมพ์เดียวเสมอหล่อ ลักษณะครบถ้วนงามล้วนเกินกัน ผู้นี้เป็นตารักษาทรัพย์สมบัติได้ เห็นดีด้วยบ่ โอ้ เห็นดีด้วยก็สิขายให้ผู้นี้ เอา พ่อสิขายให้ หมู่เจ้าสิซื้อจั่งใดก็แล้วแต่จิตศรัทธา เฮียนเป็นล้าน คันหมู่เจ้าคิดสมควรสมหวนซื้อ ก็ขอค้ำขอคูณคือกันเสมอด้ามดังกัน เอาซื้อเบิ่ง โอ้ เอาซื้อ ซื้อพ่อ เอาใส่ถุงให้พ่อเด้อ นี่ซื้อเฮียนแล้วบาด เป็นของเจ้าแล้วแต่มื้อนี้เป็นต้นไป นี่ละ 10 บ้านซาห้าบ้านลือผู้เป็นตารักษาเฮียนได้ คันเป็นตารักษาได้จั่งสิให้ก็ให้แล้ว คนนี้ล่ะเป็นคนสิรักษาเฮียน บาดนี้พ่อให้แล้วพ่อก็สิให้พรซะดอก ให้ลาวค้ำคูณอยู่เย็นเป็นสุข เอาเป็นสักขีพยานละเนาะ ผู้ได้รับเฮียนหลังนี้คือคุณครูจำปีกับคุณสลินนา เป็นเจ้าของเฮียนหลังนี้แต่มื้อนี้เป็นต้นไป เอายกมือขึ้น พ่อสิมอบให้ บัดนี้ข้าจักย่อมือไหว้ องค์พุทโธตนประเสริฐ ขอให้มาหุ้มเกล้าเสถียรมั่นหมื่นปีเดทอน อันหนึ่งขอให้สุขอยู่สร้างโพธิสมภาร ฝูงหมู่มารโพยสังกะยามีมาต้อง บัดนี้หลานจะได้ก่อสร้างนพราชเฮียนหิม ขอให้มีเตโชแข็งกมมารทั้งกาย บัดนี้หลานชุ่มฉ่ำดุจดั่งสายธารเทอญ สาธุ โห เพิ่นอยากเว้าไหม <laughs> เอา สาธุ บาดนี้ มีใหญ่จ้าหน้าบานเป็นท้าวเป็นนาง ขอให้สมบูรณ์พูนสุข อายุเย็นเป็นสุขทุกสิ่งทุกประการ คุณศีลคุณธรรมคุณพระรักษา ปกปักรักษา ไปไสก็ให้มีแต่ความมั่งความมีเจริญรุ่งเรืองเทอญ สาธุ บาดมื้อนี้เป็นมื้อสันวันชอบ มื้อประกอบวันดีเนาะ เอาบาดเงินก็สิไหลกอง ทองก็สิไหลเข้า โชคเข้าบ้าน เงินล้านเจียนถง เอาบาดสาธุ โปรยเงินเด้อเจ้าของเฮือน โปรยเงินบาดนี้ สาธุ โปรยไปทั่วถึงทีละยอบละแยบไป โอ้ เอาเงินหลั่งมาเทมาเป็นไกลๆ บาด อ้าว
ทางนอกนำแน่ ทางนอกนำแน่
อ้าว ค้ำคูณหนุนขึ้นทุกสิ่ง ขอให้ญาติพี่น้องทุกคนที่มาในงานวันนี้ จงเจริญสุข เจริญศรี มั่งมีทรัพย์ เจริญทรัพย์ เจริญรุ่งดังมุ่งหมาย เจริญลาภ เจริญผล ดลสบาย เจริญกาย เจริญจิต ญาติมิตรเกื้อกูลหนุนขึ้น หนุนขึ้นเทอญ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้จงสำเร็จผล จงสำเร็จผล รวยๆ รวยๆ เทอญ สาธุ บาดนี้ไปพักผ่อน บาดนี้ค้ำคูณนำกันซะ จ้า เอาใส่ถุงเกลือ โอ้โห ดีค่ะ เฮือนหลังใหญ่หลังงามหลาย อ่อนซ้อน อากาศเย็นดี โกรกสบาย สบาย บาดนี้ มีจบหลายจ้ะ นี่แน่ ห้องพักผ่อนหลายค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ ไปค้ำคูณนำกันซะบาด เอา ขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกคน ขอบคุณครับ